มีนะครับท่านก็เข้าสู่ตลาด สัปปะรดไร่ม่วงของเราแล้วนะครับตลาดผลไม้ ตลาดผลไม้บ้านไร่ม่วงอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีและคณะก็จะได้ ชิมสัปปะรดอันหวานฉ่ำของบ้านไร่ ครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียน นะครับหรือว่า เซิงสับปะรดนั่นเอง
เอาลำดับมาจากนี้น้อยมาก
เอาแต่สาวน้อยที่สุดมากมันบ่ครับ
ครับผมตั้งแต่สิบสี่สิบห้าครับผม
ครับผม
นางรำยิ้มสวยๆ
หลังจากที่ฝ่ายอ้อย่อมือผ่านไปพี่น้อง บัดนี้มาเว้าฝืนเว้าถึงนะครับความอุดมสมบูรณ์ของผืนแผ่นดิน เริ่มเสียวหยาครับ
เออเริ่มยาวยา
ฝนตกฝนลงมามีหญ้ามีวัชพืชต่างๆ
กำจัด กำจัดวัชพืชการทำสวนสับปะรดของชาวตำบลน้ำหมาน จะไม่ใช้สารเคมีนะฮะโอ้ยแน่นอนจริงๆเว้ย
นี่ นี่คือท่าดายานะครับ
นี่คือท่าดายานะให้สังเกตที่แอวนางรำนะ เสียงปรบมือดังๆ
พร้อมด้วยชาวจังหวัดเลย ชาวตำบลน้ำหมานตำบลใกล้เคียงของอำเภอเมืองเลย ขอขอบพระคุณ ท่านรองนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประชาสัมพันธ์สับปะรดไร่ม่วงเมืองเลยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่าให้สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน จังหวัดเลยร่วมกับองค์กร ปกครองท้องถิ่นคืออบตน้ำหมานจึงได้เสนอของงบประมาณ ในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรีตามในระเบียบสำนักมีเกษตรกรและผู้ค้าขายเข้าทำประโยชน์จำนวนพันสับปะรดไร่ม่วงเมืองเลยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
พี่น้องประชาชนตำบลน้ำหมานท่านผู้มีเกียรติ ผมมีความยินดีนะครับที่ได้มาพบทุกท่านในวันนี้ ไม่ไม่ยินดีอยู่เรื่องเดียวที่ไม่ได้ไปยืนตากฝนด้วยกันนะครับ แต่ทุกท่านจะน่าจะแข็งแรงกับผมนะครับต้องต้องขอไปแต่ว่าขอบคุณในการต้อนรับที่อบอุ่นและชุ่มฉ่ำนะครับด้วยด้วยน้ำใจไมตรีแล้วก็ถือว่า เป็นเรื่องดีที่การเปิดตลาดการประชาสัมพันธ์ในวันนี้ มีฝนฟ้าเหมือนเป็นน้ำมนต์ลงมานะครับดังนั้นก็ทำให้การเกษตรของท่านเนี่ยจะเป็นไปด้วยดีนะครับพระท่านนายกรัฐมนตรีได้ฝากความรักความปรารถนาดีมาถึงพี่น้องชาวเลยจังหวัดเลยเนี่ยทุกท่านนะครับท่านมีพี่น้องประชาชนมีชาวอาหรือเอื้ออารีมีน้ำใจนะครับชื่อเสียงของประเทศเนี่ย ไปได้ดีโดยที่ท่านเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในสิ่งเหล่านี้อยากอยากเรียนว่า ในโลกนี้ ประเทศไทยเนี่ยมีคนมาหาเราเนี่ย เป็นลำดับที่สิบเอ็ดของสองร้อยประเทศนะครับเราทำรายได้จากการท่องเที่ยวและเกษตรกรรม เป็นลำดับที่ห้ามีการพัฒนาโดยการใช้ระบบเศรษฐกิจพอเพียงมีภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรเนี่ย มากขึ้นอีกท่านก็จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นที่สำคัญคือท่านต้องรวมเป็นหนึ่ง การทำอะไรร่วมกันเป็นเป็นหนึ่งเดียวเนี่ย มันจะมุ่งสู่ความสำเร็จเหมือนตลาดเนี่ย คือถือได้ว่าเป็นตลาดที่รวมใจของพวกท่านนะครับเป็นจุดที่กระจายสินค้าเป็นจุดที่จะ ศูนย์รวมมาพบปะหารือแล้วก็จะต้องขยายผลต่อไปซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะครับว่าต้องนั้นก็อยู่ที่ว่า ท่านมุ่งมั่นที่จะทำท่านก็จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะประกอบด้วยกันน้ำใจของพวกท่านนะครับขอให้รักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ ท่านก็เป็นกำลังของประเทศเราก็จะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับดังนั้น ในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่า ส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมกันจัดตลาดนี้ขึ้นมานะครับถือว่ามีประโยชน์มากนะครับขอขอชื่นชมจริงๆและอะไรที่ ผมและรัฐบาลและผู้เกี่ยวข้องจะสนับสนุนได้ยินดีนะครับด้วยความเต็มใจนะครับเสมือนหนึ่งผมเป็น เป็นชาวเลยเหมือนกันคนหนึ่งนะครับขณะนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิดงานโครงการจัดงานประชาสัมพันธ์สัปปะรด ไร่ม่วงเมืองเลยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และ ขอเปิดตลาดผลไม้บ้านไร่ม่วงนะครับรวมทั้งขออวยพรให้ ทุกท่านที่มีส่วนร่วมเกษตรกรทุกท่าน มีความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตลาดเนี่ยตั้งขึ้นมาและขออวยพรให้ทุกๆท่านเนี่ย สุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญทำอะไรก็ให้สำเร็จคิดอะไรก็ให้สมปรารถนาตลอดไปขอบพระคุณครับ
ครับกราบขอบคุณนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วต่อไปครับจะเป็นการ ตอนนี้จะทำพิธีเปิดงานสัปปะรดบ้านไร่ม่วงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะครับโดยพระท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์พร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยท่านวิโรจน์จิวรังสรรค์นะครับโดยเราจะ มีให้ท่านนะครับได้ ปอกสัปปะรดนะครับ อะไรครับ ครับตอนนี้ สับปะรดค่อยๆเปิดออกแล้วนะฮะลูกใหญ่ๆนะครับ แล้วจะมีลูกเล็กๆอยู่ด้านในนะครับพระท่านรองนายกรัฐมนตรีก็จะ ตัดสับปะรดเลยฮะท่านครับ ครับใช้มีดตัดโคนสับปะรดนะฮะตอนนี้พระท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์และท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเราก็ได้ทำพิธีเปิดงานสับปะรดบ้านไร่ม่วงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ สับปะรดหวานฉ่ำฮะนี่คือผลผลิตของพี่น้องชาวตำบลน้ำหมานชาวบ้านไร่ม่วงนะครับหวานฉ่ำที่สุดในประเทศไทยนะครับซึ่งยากนักที่จะหาชิมรสชาติสับปะรดที่อร่อยอร่อยแบบนี้ได้เท่ากับบ้านไร่ม่วงจังหวัดเลยของเราและชิมนะฮะตำส้มตำสับปะรดนะฮะที่มีรสชาติ อร่อยที่สุดในประเทศไทยเช่นเดียวกัน ตำสับปะรดนั้นก็คงคล้ายๆกับตำส้มตำมะละกอนะฮะเพียงแต่ว่าเราจะมีอะไรมีเครื่องเคียงเข้าไปใช่ไหมฝ่าใต้
ครับผม
มีอะไรบ้างมีสับปะรดน่ะ
เป็นสุดยอดแม่ครัวจากหมู่ต่างๆแม่ครัวระวังนะครับเวลาควงสาก ระวังท่านประธานนะฮะ เวลาควงสากระวังด้วย ตอนนี้แต่ละหมู่ก็กำลังโชว์ฝีมือการตำอย่างสุดยอดเลยนะฮะ และตอนนี้ก็เริ่มเสร็จแล้ว
แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมัน
ครับและลำดับต่อไปนะครับทางพระท่านรองนายกรัฐมนตรีและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับก็จะได้ขึ้นรถอีแต๊กนะครับโดยจะมีท่านนายกเปิดตลาดผลไม้บ้านไร่ม่วงนะท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์นะครับท่านได้ให้เกียรติป้ายด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับที่ตลาดผลไม้บ้านไร่ม่วงของเราแห่งนี้นะครับจะเป็นตลาดผลไม้ที่ยิ่งใหญ่นะครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วต้องมาแวะนะครับยิ่งแช่ตู้เย็นนี่โอ้อร่อยเลย อยากกินอยู่ว่างั้น และบัดนี้ได้เวลาและตอนนี้ได้เวลาในการเปิดป้ายแล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆ ครับปรบมือดังๆให้กับตลาดผลไม้บ้านไร่ม่วงของเราอีกครั้งหนึ่งครับนี่คือนะครับ
ทีนะครับคุณท่านพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์นะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
สำหรับหน้าที่ดำเนินการบนเวทีต่อไปนะครับในบ้านหลังจากนี้เราจะมีอะไรบนเวทีบ้าง
พี่น้องชาวจังหวัดเลยนะครับโดยเฉพาะชาวอำเภอเมืองเลยและชาวตำบลไร่ม่วงตำบลน้ำหมานแห่งนี้นะครับต้องขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับถือว่าท่านในนามของรัฐบาลนะครับได้เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ ผลไม้ไร่ม่วงที่นี่นะครับเป็นผลไม้ที่มีรสชาติดีแล้วก็ส่งออกไป
อะไรนะ
ทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับ
อย่าทำจางนะผมไม่ชอบทำเค็ม
ถือว่าเป็นการ สร้างจุดกระจายสินค้านะครับตลาดสดไร่ม่วงแห่งนี้นะครับ
ครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่อยู่ในงานแห่งนี้ก็อย่าลืมนะครับอุดหนุน
ฝนจะตกเราก็ไม่ย่อท้อ
ได้พิจารณาความเดือดร้อนแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดนะครับ ผลิตภัณฑ์ก็มีหลากหลายนะครับ มีผลิตภัณฑ์แปรรูปนะแต่ฝนก็ตกมาตั้งแต่ด่านซ้ายภูเรือเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับไร่ม่วงนะครับอยู่นี้นะครับแล้วก็เยี่ยมชม พ่อค้าของเรานะครับสินค้าก็มีหลากหลายนะครับไม่ใช่จะมีสับปะรดอย่างเดียวนะครับ ผลสับปะรดสดนะครับที่ส่งขายไปทั่วประเทศนะครับมีลูกค้ามารับไปขายต่อนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์นะครับแปรรูปสับปะรดนะครับ แล้วก็มีผลไม้อื่นด้วยนะครับ วันนี้ท่าน ท่านนายอำเภอดำรงที่มานะครับนายอำเภอเลย พาชมตลาด ที่เรียนให้ทราบนะครับวันนี้ท่านมีภารกิจไป ที่ด่านซ้ายนะครับตั้งแต่การเรามีคุณหมอเพียรประสงค์มาแล้วนะครับที่อำเภอด่านซ้ายนะครับวันนี้กลับมาร่วมงาน ร่วมงานแล้วก็เปิดนะเป็นประธานเปิดตลาดผลไม้งานประชาสัมพันธ์ สัปปะรดบ้านไร่ม่วงของเราอย่างนี้นะครับ ระหว่างนี้นะครับท่านก็ คืนนี้คงจะ เสียงดังไปถึงท่าแพอย่างแน่นอน ยอมบาก วันนี้นะครับทีมงาน เป็นเวลานานพอสมควรนะครับแต่ก่อนก็ไม่มีการนะครับจากเป็นลานเฉยๆนะครับ แต่ต่อมาก็มีการจัดโครงการนี้นะครับ โชคดีนะครับที่ ปีที่ผ่านมานะครับได้รับ การสนับสนุนของงบประมาณมาสร้างตลาด วันนี้มาด้วยความ ถ้าเป็นปีที่แล้วนะครับ เรายังแล้งกันอยู่เลย ปีที่แล้วเราเจอภาวะแล้งนะครับขณะนี้ก็ยังแล้งอยู่
ขอบคุณมากครับมีอะไรก็บอก
ครับ
นายก